รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ UCI Media จำกัด เสนอ หนูอยากรู้ Family สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล ราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ พบกับความสนุกสนานพร้อมสาระความรู้ทั้งครอบครัวได้ที่รายการหนูอยากรู้
หนูอยากรู้ Family
Family น้องใหญ่ไหมครับรู้ไหมว่าตอนเวลาเราข้ามถนนทำไมถึงต้องมองซ้ายทีขวาทีครับ
ก็เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยไงนะคะพี่แก้ว เวลาที่เราจะเดินข้ามถนนเนี่ย เราก็ต้องมองซ้ายทีขวาที เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มองเนี่ย ก็อาจจะมีรถชนก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีความปลอดภัยค่ะ
ผิดครับ
อ้าว แล้วคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรล่ะคะ
อันที่มองซ้ายทีขวาทีเนี่ยเพราะว่ามันมองพร้อมกันไม่ได้ยังไงล่ะครับน้องไอ้ไหม
อืมเอาที่สบายใจเลยค่ะพี่แก้ว
เอาขำๆเองนะครับน้องไอ้ไหมแต่เมื่อเพื่อนๆอยากข้ามถนนจริงๆควรจะใช้สะพานลอยเพื่อความปลอดภัยนะครับ
แหมก็ถูกของพี่แก้วแหละค่ะงั้นตอนนี้นะคะ เราไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆกันเลยค่ะ
แนะนำตัวเองเลยครับ
และผู้ร่วมเข้าแข่งขันของเราในวันนี้มีด้วยกันสามทีมได้แก่ ทีมสีแดง น้องโฟน ครอบครัวสร้อยชื่อ ตามด้วยทีมสีน้ำเงิน น้องไนท์ครอบครัวพุ่มคู ส่วนทีมสุดท้ายทีมสีม่วง น้องข้าวแป้ง ครอบครัวยืนยาวครับ
และตอนนี้ก็ถึงช่วง
หนูอยากรู้หนูอยาก
หนูอยากรู้ หนูอยากเที่ย
โอ้สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกันอีกเช่นเคยครับ
ว ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวกันที่ไหนนั้น ไปดูกันเลย
ไปเลยครับ
ทุกที่ในเมืองไทยเต็มไปด้วยเรื่องราวเรื่องเล่าจากแหล่งท่องเที่ยวทั่วเมืองไทยที่เขาเล่าว่าการละครั้งหนึ่งต้องไปสัมผัสให้ได้สักครั้งค่ะวันนี้ขอเริ่มการเดินทางออกค้นหาเรื่องราวด้วยภาพบรรยากาศวิถีชีวิตยามเช้าที่สวยงามแปลกตาและสัมผัสแสงแรกของตะวันกันที่คลองปากประจังหวัดพัทลุงค่ะ จังหวัดพัทลุงเป็นจังหวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่ทางชายฝั่งตะวันออกของแหลมมาลายูทางใต้ของประเทศไทยอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ แปดร้อยหกสิบ กิโลเมตร จังหวัดพัทลุงเป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์และยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามไม่แพ้จังหวัดอื่น แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คืออุทยานนกน้ำทะเลน้อยค่ะ
เย้ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และพวกเรานะคะก็ต้องนั่งเรือค่ะ เพื่อไปชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของทะเลน้อยค่ะงั้นตอนนี้นะคะ เราไปกันเลย
ไปเลยครับ
อุทยานนกน้ำทะเลน้อยหรือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยเป็นทะเลสาบน้ำจืดตั้งอยู่ในอำเภอควนขนุนมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ สองแสนแปดหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า ไร่ กว้างใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะ ทะเลน้อยจัดว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญของประเทศไทยเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพทั้งระบบนิเวศสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโดยเฉพาะดอกบัวสีแดงอมชมพูหรือบัวสายพันธุ์บัวที่มีขึ้นอยู่มากที่สุดในทะเลแห่งนี้ ในช่วงเช้าเหล่าบัวสายจะพากันออกดอกสีแดงสดบานสะพรั่งเต็มท้องน้ำถือเป็นอีกหนึ่งสีสันที่อยู่คู่กับทะเลน้อยแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราจะถามคำถามกับเพื่อนๆค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปถามคำถามกันนั้น เราจะต้องให้เพื่อนๆแต่ละทีมเนี่ยเลือกแผ่นป้ายก่อนค่ะ เพื่อสะสมคะแนนนะคะ
มีแปดแผ่นป้ายดังนี้ครับ
ราฟองเซ่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เอ เจ รุ่นลูกกตัญญู UCI Set Top Box เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า Police ที วี UCI Corporation สนามเด็กเล่น ดอทเน็ต
ทีมสีแดงเชิญเลือกแผ่นป้ายเลยค่ะ
ยู ซี ไอ Corporation ครับ
ยูซีไอ Corporation
ยูซีไอ Corporation ทีมสีน้ำเงินเชิญเลือกแผ่นป้ายเลยครับ
ลาฟรองเซ่ค่ะ
ราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา ใครถาม
ทีมสีม่วงเชิญเลือกแผ่นป้ายค่ะ
เอ เจ ค่ะ
เอเจ
เอเจ
Music Box
มิวสิกบ็อกรุ่นลูกกตัญญู
รุ่นลูกกตัญญู คำถามมีอยู่ว่า บัวสายพันธุ์ใดที่ชาวบ้านนิยมเก็บก้านดอกมาทำเป็นอาหาร ระหว่างข้อที่หนึ่งบัวสาย หรือว่าข้อที่สองบัวผันค่ะ ทีมสีแดงเชิญตอบค่ะ
ข้อที่หนึ่งครับ
ทีมสีน้ำเงินเชิญตอบเลยครับ
ข้อที่หนึ่งค่ะ
ทีมสีม่วงเชิญตอบเลยค่ะ
ข้อหนึ่งค่ะ
ค่ะและคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
คือ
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 ข้อที่
ข้อ
หนึ่งค่ะ ทีมสีแดงได้ไปสองคะแนนทีมสีน้ำเงินได้ไปสองคะแนนและทีมสีม่วงได้ไปสองคะแนนตามที่เลือกเอาไว้ค่ะ
เดิมทะเลน้อยเนี่ยเป็นป่าพรุ ผืนเดียวกับป่าพรุที่อยู่สองข้างทะเลน้อยปัจจุบัน เมื่อประมาณเจ็ดร้อยปีที่ผ่านมาเกิดภัยแล้งอย่างรุนแรงทำให้เกิดไฟไหม้ป่าพรุทะเลน้อยเกิดเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นโพรงขึ้นมา ประกอบกับขณะนั้นมีสัตว์ พวกช้างจระเข้ แล้วก็ควาย จำนวนมากมันไปเหยียบย่ำ ทำให้ หลุมบ่อเหล่านั้นกว้างขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นแหล่งน้ำประกอบกับมีคลื่นลมแรง นะก็ ทำให้คลื่นเหล่านั้นกัดเซาะริมตลิ่งทำให้ เกิดแหล่งน้ำกว้างขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นทะเลน้อยปัจจุบัน
ทุกวันนี้ทะเลน้อยยังเป็นแหล่งอาศัยทำรังและวางไข่ของนกน้ำนานาชนิดไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนตัวเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่เรานั่งเรือชื่นชมธรรมชาติที่สวยงามของทะเลน้อยมาประมาณหนึ่งชั่วโมงสุดเขตของทะเลบัวแดงเราจะเห็นแนวสะพานที่ถูกขนาบข้างไปด้วยทะเลสาบทอดยาวสุดสายตาและสะพานแห่งนี้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาค่ะ
อ่ะน้องเอใหม่อยู่ไหนเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาซึ่งสะพานนี้เชื่อมระหว่างจังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลาและยังเป็นสะพานที่ยาวที่สุดของประเทศไทยเลยละครับ
สะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา สะพานที่ยาวที่สุดของประเทศไทย เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุง ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกมากที่สุด สะพานแห่งนี้เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และเปิดใช้งานเมื่อวันที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยสร้างตามแนวถนนเดิมที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง และอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างทะเลน้อยกับทะเลหลวงของจังหวัดสงขลา มีความยาวทั้งหมด สิบเจ็ด กิโลเมตร โดยแบ่งออกเป็น สาม ช่วง ส่วนช่วงที่อยู่บนทะเลน้อยจะมีความยาวประมาณ ห้าจุดสี่ กิโลเมตรค่ะ ด้วยทัศนียภาพของวิถีธรรมชาติที่สวยงาม และทิวทัศน์บนสะพานที่ถูกขนาบข้างไปด้วยทะเลสาบที่เชื่อมระหว่างสองจังหวัด จนกลายเป็นเรื่องราวที่เขาเล่าว่า ที่นี่เป็นสะพานที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความสุข เพราะทั้งสองข้างคือภาพอันงดงามของวิถีชีวิตธรรมชาติอันสมบูรณ์และเรียบง่าย วิวสวยๆของทะเลสาบสุดลูกหูลูกตา วิถีชีวิตควายน้ำและนกนานาพันธุ์ แค่ได้ไปเห็นและได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์ให้เต็มปอด จะช่วยฟอกความรู้สึกที่เหนื่อยล้า ให้แปลเปลี่ยนเป็นพลังแห่งความสุขได้ค่ะ สะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา คือเส้นทางแห่งความสุข ที่คุณผู้ชมสามารถมาสัมผัสได้ด้วยตัวคุณเอง เพราะที่นี่คือสะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จังหวัดพัทลุงค่ะ ต้องขอขอบคุณชวนชมรีสอร์ททะเลน้อยจังหวัดพัทลุง ที่พักสะดวกสบายใกล้ทะเลน้อย ที่เอื้อเฟื้อที่พักอันแสนอบอุ่นและบริการที่ประทับใจให้กับทีมงาน สนใจสำรองห้องพักตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล ราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแล้วนะครับ ในช่วงนี้ที่มีชื่อเรียกว่า
วิทยากรวิทยาการวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมค่ะ
วิทยากรวิทยาการวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมครับ
ค่ะงั้นตอนนี้นะคะ เราไปพบกับเรื่องตุยกันเลยค่ะ โอ้โอ้โอ้เป็นบาสเลยค่ะ
วิทยากรวิทยาการวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะครับวันนี้ลุงตุ๋ยนะครับมาในเรื่องของมวลมวลและแรงตกกระทบอ่าเราก็มาดูกันก่อนนะ
แรงโน้มถ่วง
อ่าเรามีมวลลูกบอลนะครับเราปล่อยตกกระทบพื้นนะปั้ง
ปึ้งก็จะเด้ง
มันจะกระดอนนะฮะกระดอนไม่ถึงข้างบน
ก็ได้ครึ่งหนึ่ง
ได้ครึ่งเดียวที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
เพราะแรงเสียดทานกับอากาศเพราะแรงแรงหยุ่นของลูกบอลนี่อาจจะไม่แรงพอที่จะกลับไปที่เก่านะเราคำนวณง่ายๆนะครับมวล ระยะทาง แล้วก็แรงดึงดูดของโลก
ปั๊ม
อ่าเราจะคำนวณหาความเร็วได้แรงที่ลูกบอลตกกระทบ จะได้แค่นี้เท่านั้นเองนะครับ แรงที่ลูกบอลตกกระทบ จะได้แค่นี้เอง
ครึ่งหนึ่งค่ะ
เชื่อไหมว่าถ้าสองลูกเนี่ยมันสามารถทำให้ลูกบอลเนี่ยลอยได้สูงกว่าระยะนี้
งั้นก็ลองดูเลย
ลองดู นะครับ
งั้น
เราจะเอาแรงตกกระทบของลูกบอลลูกใหญ่ถ่ายสู่ลูกเล็ก
เปิดเจจี
นะครับเพราะฉะนั้นลูกเล็กเนี่ย
มันสี่แขนแล้ว
จะมีแรง ตกกระทบเพิ่มขึ้นลอยละลิ้วไปสูงเลย ทีนี้ก็ปล่อยออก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 เลย
หนึ่งสองสาม
ไปนะครับ
ไปละ
นะ ลูกบอลลูกเล็กหายวับไปกับตาเลยนะครับเพราะว่าแรงตกกระทบของลูกใหญ่เนี่ยถ่ายแรงสู่ลูกเล็ก ทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ แรงลม
เราจะต้องให้เพื่อนๆแต่ละทีมเนี่ยเลือกแผ่นป้ายก่อนค่ะ เพื่อสะสมคะแนนนะคะ ค่ะ ทีมสีแดงเชิญเลือกแผ่นป้ายเลยค่ะ สนามเด็กเล่น ดอทเน็ต
หนึ่งคะแนนนะครับ
ทีมเสียเงินเชิญรับแผ่นป้ายเลยครับ
Police ที วี Police ที
ทีวีตำรวจ
วีทีวีตำรวจ
เลือกแผ่นป้ายได้
ทีมสีม่วงเชิญเลือกแผ่นป้ายเลยค่ะ ทททค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับสะสมคะแนนไป หนึ่งคะแนนสามหายไปไหนหมดเนี่ยโอ้โห ยังไม่ได้คะแนนกันนะฮะจนกว่าที่จะเล่นเกมนี้สำเร็จก่อน เล่นให้ดูสิครับ
อย่างนี้ค่ะ
อย่างนี้นะครับทั้งม่วงน้ำเงินและแดงนะครับถ้าชนะเกมนี้นะครับทีมสีแดงก็จะมีเป็นคะแนนเป็นสามคะแนนทีมสีน้ำเงินจะเป็นสี่และทีมสีม่วงจะเป็นสี่นะครับถ้าชนะเกมนี้นะครับเกมนี้เป็นเกมตัดสินนะครับเอาสองทีมเท่านั้นที่ผ่านเข้ารอบนะครับจะมีทีมหนึ่งที่ตกรอบนะครับพร้อม สีม่วงเริ่มเลย
เริ่มเลยครับ
แรงสุดเลยค่ะ
ใจเย็นๆอย่ารีบลูก เอาละหนึ่งละหนึ่งละ ไม่ใช่ธรรมดา สมาธิเริ่มไม่ดีนะเห็นไหมครั้งสุดท้ายแล้วครับ
เริ่มเลยครับ
ใจเย็นๆ อ่า <laughs> ครับแม่สามครั้งได้ลูกหนึ่งนั่งพักรอผลก่อนครับ เอาให้นิ่งก่อนลูกเอาให้นิ่งก่อน อ่าให้มันนิ่งก่อนอ่า อ่าแล้วค่อยเล่น ยื่นมือออกไป ออกละ ต้องให้ได้ดิ เราหลบออกมาหน่อย ไม่ได้นะอ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อ่าทีมสีน้ำเงิน อย่ารีบลูกอย่ารีบอย่ารีบ อย่ารีบ อย่ารีบอย่ารีบ อย่ารีบอย่ารีบ โอ้ โห สุดท้าย
สรุปนะครับทีมสีม่วงได้เข้ารอบไปแล้วฮะ
ทีนี้ก็ต้องทีมสีน้ำเงินกับทีมสีแดงครับทีมสีแดงมาชิงครับคนละสองลูกครั้งนี้เราจะเลื่อนเข้ามาใกล้ให้อีกนิดนึงนะครับ เอาให้เข้าลูก ทีมสีน้ำเงินครับเป็นโอกาสของทีมสีน้ำเงินแล้วนี่มันเข้ามาใกล้แล้วนะถังมันใกล้แล้วเลี้ยงดีๆอย่ารีบ เดินขึ้นหน้ามาได้อีกครับลูก เสียไปลูกสิ อย่ารีบอย่ารีบ
เมื่อกี้อย่างนี้เลยค่ะ
อ่ะทีมสีแดงมาทีมสีแดงมา ยังทีมสีน้ำเงินมา
ค่ะทีมสีม่วงกับทีมสีแดงนะคะ ได้ที่หนึ่งกับที่สองก็เลยได้คะแนนสะสมไปค่ะ ส่วนทีมสีน้ำเงินเนี่ยได้เป็นที่สามนะคะ ก็เลยไม่ได้คะแนนที่เลือกเอาไว้ค่ะ
อ่า
ตอนนี้นะครับสีแดงได้สามคะแนนสีน้ำเงินได้สองคะแนนและสีม่วงได้สี่คะแนนครับ
เพราะฉะนั้นสีม่วงกับสีแดงเข้ารอบครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอบคุณลุงตุ๋ยมากๆเลยค่ะ
คร
ขอบคุณครั
บเดี๋ยวเจอักันเดี๋ยวเจอกัน
บ พักสักครู่แล้วค่อยกลับมาในช่วงทำตามคำสั่งเสียดี
ทำตามคำสั่งเสียดีๆ
สนับสนุนโดย เอ เจ พระเอกตัวจริง
กลับเข้าสู่รายการหนูอยากรู้ Family
ครับช่วงนี้มีชื่อเรียกว่า
คำตอบคำสั่งเสียดีดี
ทำตามคำสั่งเสียดีๆ
ก็ตอนนี้นะครับก็เป็น
มีแปดแผ่นป้าย
แต่ตอนนี้เราจะไม่ใช้ทั้งสองแผ่นป้ายนะครับเพราะว่าเราจะต้อง
อ่าเราจะต้องแข่งขันในเกม
บ้าใบทายคำ
ใบ กติกาบ้าใบทายคำครับจะให้ผู้ปกครองลงมาบ้าใบ อ่าเด็กๆก็ทายคำนะครับอ่า พูดอะไรก็ได้เลย
แต่ห้ามพูดคำในป้าย
อ่าเด็ดขาดนะครับเชิญครับของทีมสีม่วงก่อนเลยครับห้ามพูดคำในป้ายนะพร้อม
จะเริ่มแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับ
ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง รวมกันเรียกว่าอะไร รสชาติมันเป็นยังไง ทองหยิบทองหยอดรสชาติเป็นยังไงลูก
เปรี้ยวเค็มแล้วอะไรหวานมีหวานมีอีกคำหนึ่ง
หวาน ทองหยิบทองหยอดมันเรียกเป็นว่าอะไร รวมรวมกัน เวลาขอตังค์แม่ไปซื้อขนมอ่ะ
ไปซื้อขนมอ่ะ
อ้าวขนมอ่าผิด คำต่อไปเลยครับ
ที่เหลือ
ยัง เขาเล่นต้องแข่งขันกัน
โอเค เลยค่ะเลยค่ะ
นี่คำนี้
ลงไปในน้ำมีอะไร
พูดเลยลูกพูดพูด
พูดเลยไม่ต้องไม่ต้อง
พูดออกมาเลยพูดเยอะๆเลยค่ะพูดเยอะๆเลย
อันนี้เรียกอะไรครับ
หมดเวลา
โอ้ โอ้เลยพยายามแล้วพยายามแล้วนะครับก็พายเรือนะครับแม่เขาพยายามพายเรือสุดฤทธิ์เลย
เหลือคอมพิวเตอร์ อันนี้อันนี้คอมพิวเตอร์ค่ะ
เอาคอมพิวเตอร์
อันนี้อย่างนี้
เราไม่ พายเรือ
กติกาเดิมนะครับ อย่าพูดคำในแผ่นป้ายพร้อมจับเวลาครับ
หนึ่งสองสาม
อ่าเวลาเราจะไปโรงเรียนเราทำอะไร
มีคำว่าข้าวข้าวอะไรข้าวครับ
ความรู้สึก
ความรู้สึกอะไรความรู้สึกอะไร
หิว
หิวข้าว
อ่าเวลาเอาไข่ไปใส่ในน้ำเรียกว่าอะไร อ่าตั้งไฟแล้วก็เอาไข่ใส่เข้าไปในหม้อเรียกว่า
ไข่ต้ม
ต้มต้มมีคำว่าต้ม
อ่ามาม่าเวลาเอามาทำอะไรชอบกินอะไร อ่าทอดมันอะไรที่ที่คนชอบอะครับทอดมันแล้วก็
ต้มมีกุ้ง
แล้วก็
ต้มยำกุ้ง
แม่ใส่อะไร
แว่นอะไร
แว่นตา ตื่นขึ้นมาทำอะไรครับ
แปรงฟัน
อ่าเย้
แปรงฟัน
สรุปนะครับทีมสีแดงนะครับได้ไปสี่ป้ายครับแต่ทีมสีม่วงนี่ได้ไปศ
ศูนูย์
นย์
อ่าเพราะฉะนั้นนะครับ
ทีมสี
ทีมสีแดงก็เป็นผู้ชนะในวันนี้ครับ
เย้
และเราก็ได้ผู้ชนะแล้วครับวันนี้ก็คือน้องโฟ รับไปเลยนะครับดังต่อไปนี้
สำหรับผู้ชนะในรอบหนึ่งเดือน เอ เจ ขอมอบเครื่องเสียงชุด home theater พร้อมเครื่องเล่นคาราโอเกะชุดใหญ่หนึ่งชุด มูลค่า สามหมื่น บาทเอาไปเลยครับ
ว้าวตามป้ายนี้เลยมูลค่านะครับโอ้โหยินดีด้วยน้องโฟนเอ้ยสำหรับคนอื่นก็ขอขอบคุณมากได้รับรางวัลที่สองกันไปนะครับอ่านะครับแล้วก็วันนี้นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ดูแลรายการเราก่อน
เอ เจ Music Box รุ่นลูกกตัญญู
ลาฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลาครับ
ทททการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
ยู ซี ไอ เซ็ตซับกล่องรับสัญญาทีวีดิจิตอล
กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์สาระกับเสียงเพลงค่ะ Police ที วี ทีวีตำรวจ
สนามเด็กเล่น ดอทเน็ต ครับและก็ UCI Corporation ตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่าอย่างเป็นทางการครับ
วันนี้เรามีสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมด้วยครับ
ถ้ามัวแต่คิดว่าชีวิตเราแย่
เท่ากับเรากำลังเพิ่มความแย่ให้กับชีวิตตัวเองค่ะ
อ
สำหรับใครืนะครับที่อยากมาร่วมสนุกในรายการแบบนี้นะครับก็สามารถส่งโปรไฟล์มายังแฟนเพจหนูอยากรู้
ม
Family ตามด้านล่างตรงนี้เลยครับ
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคุณหนูหนูนะครับที่ติดตามรายการหนูอยากรู้ Family มาโดยตลอด
แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับ
สำหรับวัน
สวัสดีคร
วันนี้สวัสดีคร
นี้สวัสดีค่
ับ
ับ
ะ